สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาดูพี่ใหญ่กันบ้างพี่น้อง แคทนะครับ แคทตัวนี้ 7 ฟันนะพี่น้องนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ ทำทางสี่เลนครับ ตักดินใส่ดำครับสำหรับเจ้าแคท แคทรุ่นนี้เป็น น่าจะเป็น 320C นะครับ จัดดินดานพี่น้อง แคทเจาะดินดานนะฮะ ทีมงาน 10 ล้อครับ วันนี้พามาดูการทำงานเจ้าคันใหญ่นะครับ โอ้โห ตัวนี้บึกบึนมากครับสำหรับเจ้าแคท 7 ฟันนะพี่น้องนะ 320C นะครับ รุ่นนี้ยักษ์ใหญ่ครับ หลวงสุดบูมครับพี่น้อง โอ้โห จัดดินตับม้าครับ แคท 320C ฮะ เจอพี่หลงครับ นี่ครับ ที่ไหน พี่หลงนี่ขาดไม่ได้เลยครับ การวิ่งดินนะพี่น้อง เป็นรถแรงในตำนานครับ ฟูโซ่ฮะ เฉินหลงพี่น้อง เขาเรียกกันนะครับ มีพี่หลงที่ไหนเขาว่ามีเจ้าร็อกกี้ที่นั่นนะครับ อีซูซุร็อกกี้นะ ไม่รู้ว่าทีมงานนี้จะมีร็อกกี้หรือเปล่า จัดงานสี่เลนพี่น้อง ตักดินใส่ดำนะฮะ ทำทางครับ เจองานสี่เลนครับ โอ้อุ้มแต่ละทีพี่น้องเอ้ย แต่ว่า เขาจะไม่ค่อยไวนะครับเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่าการอุ้มของเขาแต่ละทีฮะ มันเป็นอะไรที่ เต็มปุกกีมากครับพี่น้องดูครับ โอ้โห แต่ว่าการล้วงด้านล่างแล้วก็ขึ้นด้านบนนี่ก็ถือว่าหนักเอาการนะครับเพราะว่า รถนี่จะอยู่ระดับเดียวกันนะครับกับเจ้า แมคโครนะ เวลาเจ้าแมคโครล้วงด้านล่างนะครับล้วงลึกแล้วก็ยกขึ้นสุดนะครับ มันก็จะช้านะฮะ นี่ถ้าว่า มันเป็นพื้นที่มันแคบสักหน่อยนะครับ มันแคบก็เลย ต้องอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำเก่าครับพี่น้องบ่อน้ำเก่า ก็จัดให้มันลึกกว่าเก่านะครับตรงนี้ อ่ะเต็มละโอ้ ยกล้อเลยพี่น้อง ฟูโซ่ครับ ยกล้อเลยฮะ ไปแล้วครับ โอ้โหเสียงลั่นเลยพี่น้อง โอ้ ทางชันๆครับ เสียงลั่นเลยฮะโอ้ เผาโบกี้ลั่นปั๊วเปี้ยเลยครับ นี่ครับ320C นะฮะพี่น้องครับ จัดดินตับมานะครับ โอ้ตรงนั้นนี่เป็นพื้นที่แคบนะเลี้ยวไม่พ้นนะ เลี้ยวไม่พ้นครับต้องขยับเลี้ยวอีกรอบหนึ่ง โอ้อากาศร้อนจัดนะฮะ ไปแล้วครับ เจ้าฟูโซ่ฮะโอ้โหจัดเยอะเหมือนกันพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ เราจะลองนับดูครับ จะใส่กี่ตักนะฮะ ตักแรกแล้วครับพี่น้อง โอ้คันนี้นี่ เสียงจะ ท่อหางอึ่งครับคันนี้ เจ้า10 ล้อคันนี้นะฮะ อ้าวสองแล้วครับ เราก็ได้ถามทางด้าน ทีมงานแล้วครับเขาบอกว่าถ่ายได้ครับไม่เป็นไรอ่ะ โอ้คันนู้นเสียงเทอร์โบดังวีดเลยครับ คันนู้นน่าจะเป็น F18 หรือเปล่าครับ สามฮะ โอ้ย ยกกว่าจะพ้นนะพี่น้องนะ สี่แล้วครับ โอ้คันนั้นเสียงเทอร์โบดังดีมากเลย วีดเลยนะ ห้าแล้วครับ เอาหกแล้วฮะ ล้วงสุดบูมนะครับ แล้วก็มาเจอดินแข็งครับดินตับมานะครับแถวนี้มีแต่ดินแข็งทั้งนั้นเลย หกแล้วฮะ เจ็ดครับ คันนี้ดูเหมือนจะกระบะยาวๆนะ แต่ว่าน่าจะเท่าๆกันนะไม่เกินกันอย่างเกินกันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ8แล้วฮะ 9 10 โอ้โห 10 ตักของเจ้า 7 ฟันนี่ก็ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ ดูเขาใส่กี่ตักครับ 10 ตักแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูการออกตัวของเจ้าฮีโน่คันนี้นะครับ น่าจะเป็นฮีโน่นะคันนี้ 11 ตักครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วฮะ โอ้ พี่ใหญ่ไฟกระพริบพี่น้อง โอ้ ยกวืบวืบเลยฮะ มาฟังเสียงเจ้าเทอร์โบคันนี้ครับ เสียงจะวีดขนาดไหน โอ้โห ตูดเจ้า ดูครับ ยกกว่าจะพ้นนะพี่น้อง ไม่ใช่ดีว่าเป็นขนาดใหญ่นะ ปุ้งกีเขาก็ใหญ่พี่น้อง เรียกว่าปุ้งกีนี่ก็จะใหญ่กว่าเจ้า 320 DGC นะครับ โอ้ ตามกันมาพี่น้อง อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ